ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นิทานเรื่อง ลาเลือกนาย มีลาตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผลไม้ ทุกๆวันมันต้องแบกผลไม้ไปเก็บวันละหลายรอบ แล้วชาวสวนจะให้นมและข้าวโพดกับมัน แต่มันรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่ได้กินแค่นี้ มันบ่นพึมพำ โอ้ย เหนื่อยมาก ทำไมได้กินแค่นี้ล่ะเนี่ย ลาจึงไปขอร้องนางฟ้า นางฟ้าช่วยข้าด้วย ข้าขอแลกเปลี่ยนเจ้านาย ข้าไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว
ได้สิ งั้นเจ้าไปอยู่กับช่างแกะสลักแล้วกันนะ
หลังจากนั้นนางฟ้าได้ส่งเจ้าลาไปยังที่ทำงานใหม่ แล้วเจ้าลาก็ได้ทำงานที่หนักกว่าเดิม มันได้แบกหินก้อนใหญ่ และต้องเดินแบกหินในระยะทางไกลๆทุกวัน เพื่อนำหินจากภูเขามาให้ช่างแกะสลัก แต่ช่างแกะสลักกลับให้น้ำและฟางเป็นอาหารแก่มัน มันจึงเสียใจเป็นอย่างมาก มันจึงคิดในใจว่า เฮ้ย ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ข้าจะไม่ทำงานที่นี่อีกแล้ว เจ้าลาจึงได้กลับไปขอร้องนางฟ้าอีกครั้ง ท่านนางฟ้า ข้าขอเปลี่ยนงาน ข้าขออีกครั้งเดียว นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ ให้ข้าไปทำที่ไหนก็ได้
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเปลี่ยนงานใหม่ให้เจ้า และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ลาถูกส่งตัวไปหาช่างฟอกหนัง และแล้วเจ้าลาก็ได้ทำงานที่หนักกว่าเดิม แล้วยังโดนเฆี่ยนตี มันจึงสำนึกผิดได้ว่า ไม่น่าเลยเรา อยู่กับชาวสวน วันนั้นแสนสบายที่สุดแล้ว ข้าไม่น่าขอเปลี่ยนงานเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทุกข์ยากลำบากที่สุด คือผู้ที่ไม่พอใจในสภาพที่ตนเป็นอยู่